สวัสดีค่ะ ดาวน้อยสุทธินิพาพันธ์กรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังศิรินทโรนะคะ จากสถานการณ์โควิดนะคะที่ทำให้ทั้งโลกนะคะต้องมี การปรับตัวเราได้เรียนรู้ถึงการที่เราจะอยู่ในรูปแบบใหม่ๆนะคะสำหรับมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพก็เช่นเดียวกันนะคะเราสอนสมาธิโดยการสอนในห้องเรียนมาโดยตลอดวันนี้นั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการสอนนะคะเราปรับนะคะกระบวนการในการดำเนินการนะคะจัดให้มีการสอนแบบออนไลน์นะในขณะนี้เราพัฒนาให้หลักสูตรของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะสอนออนไลน์ได้เริ่มตั้งแต่หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ หลักสูตร หลักนะคะที่เป็นหลักสูตรที่เมื่อผู้เรียนนะคะเรียนจบแล้วสามารถที่จะ ต่อยอดพัฒนาตนเองเป็นครูสอนสมาธิได้นะคะก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะเพื่อให้ได้รับทราบแล้วไม่เกิดความสับสนก็คือว่าหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธินั้นแท้จริงก็คือเนื้อหาการเรียนการสอนจะเหมือนกันกับหลักสูตร ครูสมาธิของสถาบันนะคะก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะตาม คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ในตอนท้ายของคลิปนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หกสิบหก วัดศรีสว่างวงศ์หรือวัดเกาะเสือ ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตร วิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่นที่สอง ปฐมนิเทศ และมอบตัวเป็นศิษย์ วันพุธที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา เรียนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เรียนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สมัครเรียนโปรดสแกนที่นี่นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ อาจารย์ธีรรัตน์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า อาจารย์ออนอนง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก และอาจารย์ชลิดา ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก ห้า สาม หก อย่าพลาดโอกาสการเรียนรู้การทำสมาธิและสะสมบุญบารมีที่ถูกต้องให้กับตัวท่านเองค่ะ